เพื่อกำลังใจเอาไว้
แม่นแล้ว
คะแนนบันนี้ปิ๊กบ้านก็เป็นยังอ่ะ
แม่นแล้ว กะฝนอ่อยฝนตกกะตะหกเข้าห่มตึงบะซ้ำบะจมธรรมดาเรื่องฝนนะขอบพระคุณกับพี่น้องกู้คนโล่นเข้าดงฟังซอฟังจอยอยู่ไกลกันว่าเป็นอย่างกันเนาะเรามาฟังซอเป็นของดีอร่อยขอบคุณตึงใหญ่ตึงน้อยจังซอจังจอยอย่างมาม่วนมางัด ก็เพราะว่าเปิ้นจัดเป็นการงานใหญ่สถานที่ใดก็มาแบ่งมาปันนานั่งไก่แต่มาไข่หันมันเป็นอย่างดีเหลือนั่งไก่กันว่านั่งไก่จะไหนกับคนขอบพระคุณทุกคนที่มาช่วยกันไว้
อ้าวฝนหยุดแล้วออกมาใหม่
อ๋ออีกก็ได้หรอกยูฮันก็ได้ไหมแต่ฮัตติโอมนี่แจกสตางค์นี่ไก่หน่อย
ฝนหยุดแล้วออกมาแหมใหม่ จะไปกลัวมันเนี่ยบ้ายัง
อ๋อ
ว่าฝนตกหำบัดใจขานั่งเป็นห้าเป็นห้า ออกมานั่งหน้าผ่านซอ
ฮะ
เจิญเตอะกับปู่ลุงแม่ป้า ปะต้องกลัวฝนกลัวฟ้ามานั่งตั้งหน้าเวที ถ้ามันลงหึ่งมากับเดียวไปหล่นไหม
โอ้
อันนี้ฝนไล่ไก่
เออไม่ละไม่ละ
เปิ้นว่าหานี้ละเป็นฝนไล่ไก่มานั่งไก่ไก่ตาแม่ห้างสาวจี มานั่งฟังจังโซนาเวทีฮือแปลงใจดีละฮือแปลงใจต้อมมาฝนตกมาฝนจุ่มฝนเย็นได้กะได้เก่งอากาศมันบ่ฮอน จี ห้าบะใหญ่แม่กำเดียวตะมันก็ไปละ
ฝนตกมันอ่อยกะว่าดับความฮ้อนพี่น้องเข้าซ้อนก็ยังบ่นี อยู่ไก่คนหลายเวทีแต่มันกอดดีเพราะมันมีโฮม บ่เดียวตกมาซอยซอย ได้มากอยกับบะซ้ำบะจม อยู่ในโดมนี่มันเงามันโฮมปล่อยตกจนฟ้าลมมามีปัญหาสักอัน
ให้แม่อยากเข้าตอนนะเจ้ามีเนอะร้านขายกับข้าวข้างถามซอ
กับปะเลอะกะลังกาก่อเวทถึงจะแดดถึงจะฝน ตามใจตามสบายทุกคนจะนั่งตั้งบนนั่งไก่นั่งไก่ถ้าอยากกินข้าวเฮอไปผ่อไปกอยเปิดเอาวางเป็นหอยเป็นเส้นนั่นเรา
อุดหนุนกันได้นะเจ้า
เจ้า กะแลน้องงองงอ
พอนาฬิกาพอ11 โมงเกิงหมายจะเอิ้นอีแม่นุ่งหาม
เฮ้ย
เวลาเติงตอนมาตัน กลัวคนฟังอยากกินข้าว ก็เจิญเปิ้นไปอุดหนุนวันนี้ก็มีนักแต่เรา ตึงบอกว่าอาหารกับข้าวป้นเอาวางแต่เจ้าเรียงยาย
อ๋อ 11 โมงแล้วกะ
11 โมงเกิงละไอจะเตี้ยงละ
เดี๋ยวไอไปสันเพนกันเด้อ
พระเจ้ายายตัวพระเจ้าตุเจ้า
โอ้ค่ะ
จะเจอละคนแก่คนเฮาไปซอกกินเข้าละไปซอกกินป่าก็พอแขนซ้ายพอนาฬิกามันถึงเวลาจะเติมข้าวเข้า ว่าของกินที่ตั้งหลัง จะเอาอะอย่างมันก็มีแต่เรา ข้างถามซอยนี้เปิ้นขายอย่างปลาส้มทอดข้าวนึ่งอุ่นๆ
กาบาเดียวกาว่า11 โมงกว่าพี่น้องเจ้าข้าจะกินข้าวกินปลาเจิญตามสบายหรือสถาตามธรรมดาก็ว่าห่อเข้ามาตัวก่อน กะวันนี้ลูกบ้านมาไก่ จะได้ไข่เข้าแอปเข้าห่อ ก็ว่าบ่ได้ติดต่อเพื่อไปห่อเปิ้นขายก็
มีหมดนะเจ้าอาหารเครื่องดื่ม ตั้งข้างถามซอ
กะวันนี้ฟังซอห่อเข้ามาตุย ก็มาโวยบ่ได้ห่อสักกำ ครัวขายที่เพิ่นเอามาตำปกกินลำลำมีทอดป่าชม ตั้งพูนบ่ฮู้เพิ่นขายอันยัง ถ้าส้มตำจะงวดมุมงวดมุม
อ๋อปูนี่น้ำลำไยนวลจันทร์นะเจ้ากาแฟสดก็มี
เจ้า เจ้า
กะว่าของกินมันก็มีปะเลอะตามใจเตอะไม่จะกินอะอย่างปลาส้มทอดก็สีท่าจะลำกินต้อยกันกับตึงข้าวนึ่ง มีตึงของทอดของ เหมือนกันตึงบ่คิดเป็นอื่นปลาส้มทอดกินกับข้าวนึ่งแอบบืดจะไปขอจิ้มไหนแม่เปิ้นซื้อมา
แม่นแล้ว
ต้องพูดอะอย่างบ่ฮู้เนอะ บอกว่าผัดไทยหรือว่าหอยทอดหอมตึงดังสอดสอดร้านเปิดอยู่ไกล กับข้าวเปิ้นเอามาเลี้ยงใหญ่ใครอยากอันใดก็ไปเตอะเจ้า เพราะว่าละมันถึงเวลานาฬิกามันปัจจัยหาเจ้า
แม่นแล้ว
จิม และน้อง
กะว่ามีผัดไทยกะมีตึงจีนทอดมีแผวไส้ลอกเพื่อเอา
ไส้กรอกไส้กรอกไปไส้ลอกที่ไหนฮั่น
ฮะ โอ้ก็ไส้มันลอกไส้ไม่ได้ใส่หยังไม่ได้ใส่หยังวะ
ไส้ไผ่มาหลอกนี่
เปิ้นลอกไส้ออกแล้วเปิ้นตึงลอกเปิ้นตึงล้างเหรอ
อันอย่างลอกไส้ไผ่
โอ้ไส้ที่เปิ้นมาแปะไส้กรอกอ่ะ
อ๋อ
ใช่กะ
เออ เออ นั่น อันนั้นมันเป๋น เปิ้นฮ้องว่าไส้อีกอะ
ไส้กะ แต่ไส้หมู
ไส้หมู เอามาเป๋นไส้อั่ว
เออ ไส้ เอามาเป๋นไส้กรอก เป๋นไส้อั่ว อ๋อ ไส้ลอกอะ
ไส้ลอก เป๋นบ้านลอก เอาตังในมันออก
ใจ้กำฮ้ายกำขาดอยู่ลุ่ม จะไปลอกตี้อื่นลูก เออ ลอกไส้ปุ้น เออ ฮะ เจ้เหมือน เอ้ย อุ้มตี้เหมือนเปิ้น
มันภาษามันบ่เหมือน
ภาษาบ้านอ้ายนี่อุ้มตี้เหมือนเปิ้นเหรอ
แม่นน่ะ
ถ้าเขาบกนี่เปิ้นฮ้องแงนบึกอีอะ
ดู เออ เขาบกนี่นะ
เออ เกิบนี่มันจะเกิบแล้วแคบอีอะ
เอ้า เออ หมวกเหรอ
หมวกนี่ว่อม กุ๊บ
อี อันนี้ซ้ำ
เออ ว่อมนี่ใส่หน้าหนาว
เออ
ถ้านี่กุ๊บนี่เอาหมวกนี่ชูกุ๊บ
อ๋อ เออ บ้านเจ้าก็ฮ้องกุ๊บ บ้านอ้ายฮ้องหยังก่อ
ว่อมก็มี
ว่อมก็มี เออ ว่อมนี่ยังบ่าเก่าเนอะ
เก่าอะ
ใส่ว่อมเหียอีนะ เออ เนี่ย
เสื้อใน จะว่าเสื้อในเสื้อหลองอีอะ
อ๋อ บ้านเจ้าว่าเสื้อกอม เสื้อกิม
เออ อี นี่ หน่วยตะวันนี่บ้านอ้ายจะฮ้องตะวันนะ
เปิ้นฮ้องว่าหยัง
หน่วยบ่าแก่น